สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ของชาวราศีเมษสิงห์ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง เอ้ย สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม มาดูในส่วนของการงานก่อนละกัน ชาวเมษเป็นยังไงบ้างจ๊ะ การงานในช่วงนี้ การงานค่อนข้างมีปัญหามากๆเลยนะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไข มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ต้องจัดการนะ แล้วก็จะมีคนเอาเปรียบในเรื่องการงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัว หรือทางลูกค้าเอาเปรียบเรา ซึ่งคุณก็รู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะ ทำคุณจะคิดว่า เอ้ย ฉันทำงานกับคนประเภทนี้เหนื่อยจังเลย มีความเบื่อหน่ายงานที่ทำแต่ว่าด้วย อะไรหลายๆอย่าง คุณก็ต้องทนรับสภาพในการทำตรงนี้ไปก่อน แต่จะมีความเบื่อหน่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมองหาอะไรใหม่ๆทำ บางท่านอาจจะมองหาอยากหางานใหม่ๆ อยากไปเจอสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนการเงินล่ะ สิบหกถึงสามสิบ สิบหก เอ่อ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินค่อนข้างมีความวิตกนะ ในเรื่องการเงิน ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่า อยากให้การเงินกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะรู้สึกพยายามมองหาช่องทางการเงิน มองหาว่า เอ๊ะ ถ้าเงินมันนิ่งอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีเนาะ อยากหาช่องทางในการทำให้มีเงินเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าระวังนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ยิ่งหาจะยิ่งแย่ ฉะนั้นให้ให้นิ่งๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ชาวเมษ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะ ไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะ มาดูส่วนการงานก่อนละการ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม การงานชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ความเบื่อหน่ายการงานก็ไม่ค่อยเป็นตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะคุณอยากหา เออ เรียกว่าอะไร งานที่ทำอยู่ก็จะทำต่อไปนะครับแต่ถ้าใครแต่ถ้าเกิดมีชาวราศีเมษบางส่วนที่ว่างงานอยู่เนี่ยก็จะหางานเล็กๆน้อยๆทำไปก่อนเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ช่วงนี้อยากหาโอกาสใหม่อยากหางานใหม่ๆมากเลยเนาะช่วงนี้จะได้รับข่าวข่าวดีเรื่องการงานเข้ามานะครับมีโอกาส ช่วงนี้แหละถ้าเกิดชาวราศีเมษอยากได้บางท่านอยากหางานใหม่ๆ ช่วงนี้มีโอกาสดีที่ที่ที่จะมองหางานใหม่ๆหรือเริ่มต้นใหม่หรือบางท่านทำงานอยู่แล้วเนี่ยจะมีโอกาสดีๆเรื่องการงานเข้ามาบางท่านเจอลูกค้าใหม่ๆหรือเออบางท่านไม่ได้ดูแลเกี่ยวลูกค้าโดยตรงเนี่ย ไอ้งานที่ทำอยู่ก็จะปรับไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นไงบ้างการเงินช่วงนี้เออเงินที่รอคอยเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยได้ตาม มันจะมีเงินที่รอคอยอยู่มันจะอาจจะไม่ค่อยได้ตามที่คุณต้องการนะครับช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะจะมีความตึงเครียดในเรื่องการเงินเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ นะระวังนิดนึงใครใครสัญญาคุณเรื่องการเงินไว้ก็จะมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นฉะนั้น ถ้าคุณรอคอยเรื่องการเงินใครแรกๆก็จะมีการผิดสัญญาแต่ช่วงปลายเดือนประมาณสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนต่อเข้าเดือนใหม่เนี่ยมันจะได้เงินที่รอคอยอยู่นะครับฉะนั้นชาวราศีเมษช่วงนี้ถ้ารอคอยเงินอะไรไว้ตอนแรกเหมือนไม่ได้เลยแหละเนาะตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้วไพ่ออกมาทำงานเหนือจะไม่ค่อยได้แต่สิ้นเดือนสามสิบเอ็ดเนี่ยปั๊บมันจะได้เกิดขึ้นมาฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะรอจังหวะนิดนึงนะครับชาวราศีเมษ อ่ะเดี๋ยวมาดูก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินชาวราศีเมษไม่แค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อสิงห์นะครับ อ๋อ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนดูได้ทั้งแบบวันที่ราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมส่วนช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับมาดู สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมก่อนเนาะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนละกันการงานนะเออปัญหาที่มีอยู่นะ ปัญหาที่มีอยู่เอ่อความอึดอัดที่มีอยู่เนี่ยจะค่อยจะมีคนมาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ มาให้ความช่วยเหลือในการคลี่คลายปัญหาหรือทางลูกค้าเนี่ยให้ความช่วยเหลือคุณในการคลี่คลายปัญหาเกิดขึ้นนะแต่ว่า เออถึงคลี่คลายหาไปด้วยบางส่วนแล้วอ่ะเออคุณก็ยังมีความอึดอัดใจในเรื่องการงานอยู่เพราะคุณค่อนข้างมีการคาดหวังว่าให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จหรือให้ให้มันจะให้เป็นไปตามเป้าที่คุณต้องการ ฉะนั้นช่วงนี้รอจังหวะนิดนึงเนาะชาวราศีสิงห์เออการงานที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นตามที่ตั้งใจเท่าไหร่ ฉะนั้นตั้งเป้าได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเครียดกับมันนะครับ แล้วก็การเงิน สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมล่ะเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายคืออยากได้อะอยากเอาไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยอยากซื้อนู่นซื้อนี่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย ฉะนั้นเออไพ่บอกว่าให้ดูตามที่ตัวเองไหว มีเงินเท่าไหร่ใช้เท่านั้นก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปใช้จนเกินพอดีตัว ถ้าใช้เกินพอดีตัวเดี๋ยวคุณจะมีปัญหานะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่สองกันว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะช่วงที่สองสิบเอ่อ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม การงานและการเงินชาวสิงห์เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกันการงานเนี่ย งานมันยังทำไปได้อยู่เรื่อยๆ แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นได้ดังใจที่คุณคาดคิด แต่จริงๆอ่ะอยากให้ชาวราศีสิงห์มองในส่วนที่ตัวเองทำ ทำอยู่ว่ามันยังเป็นอยู่ในระดับที่ดี แต่ว่าบางทีอนาคตหรือตั้งเป้าไว้อ่ะอยากให้มันงานมันดีขนาดนี้อยากให้ลูกค้าเยอะมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิด ฉะนั้นให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อน ถ้าเกิดคุณไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย นะมันจะมีปัญหา มันจะมีความอึดอัดคับแค้นใจมากๆเลย ช่วงนี้จะมีความอึดอัดนะครับ ฉะนั้นพอใจก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของการเงินล่ะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงนี้การเงินก็มีความสบายใจมากขึ้นนะครับ นะ ถึง เอ่อ อาจจะมีการเงินอาจจะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่มันก็มีความสบายใจว่าคุณก็รู้สึกใช้เงินอย่างประหยัด ใช้เงินแบบรู้คุณค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ เอ่อ ก็มีอยากเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่แหละนะ ตามสไตล์นะ อยากไปสังสรรค์ อยากไปเที่ยว อยากไปหาเพื่อน อยากไปซื้อนู่นซื้อนี่ แต่ว่าชาวราศีสิงห์จะมีการเรียกว่างกเงินนะ จะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จะมีการเก็บเงินไว้ซะมากกว่านะครับ จะไม่ จะเรียกว่าใช้เงินรู้คุณค่าละกันในช่วงนี้ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์ไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะครับ มาดูกันเนาะช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้ามกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยความทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีธนู <coughs> ขอโทษทีไพ่จะแบ่งเป็นสองชุดชุดชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคมนะครับ เอาล่ะมาดูกัน สิบหก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมการงานเป็นยังไงบ้างเนาะ การงานชาวธนูช่วงนี้จะไปได้เรื่อยๆนะไอเดียที่ว่าคาดหวังไว้เนี่ยต้องใช้ความพยายามถึงจะสำเร็จนะครับช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีไอเดียอยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่ว่าบางทีบางครั้งบางโอกาสบางบางจังหวะเนี่ยไอเดียคุณเยอะมากจนมันไม่สามารถอาจจะไม่สามารถทำได้ตามที่คุณต้องการนี้หมดแต่ก็อยู่ในใน ในภาวะที่เรียกว่ามีไอเดียแล้วก็ทำได้บางส่วนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นยังไงบ้างการเงินเนี่ยค่อนข้างตึงมือมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีหนี้สินหนี้เก่าๆหรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยมันทำให้คุณช่วงนี้เคลียร์เคลียร์เรื่องการเงินไม่ค่อยทันจะมีความค่อนข้างอึดอัดคับแค้นใจบ้างในเรื่องการเงินนะครับถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่แต่หนี้สินมันค่อนข้างหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยแล้วอึดอัด เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงที่สองเนาะยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างเอ่ยในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้เออกำลังมีความพยายามเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนพยายามไปทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จจะมีความผิดพลาดหรือไม่ค่อยเป็นตามที่คุณคาดคิดเกิดขึ้นไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งไปท้อเนาะช่วงนี้มันเหมือนมีบททดสอบเข้ามาถ้ามีอะไรผิดพลาดไม่เป็นตามคาดคิดติดต่อลูกค้าไม่ได้งานทำอะไรผิดพลาดมาให้พยายามใหม่นะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นวาระกรรมอะไรเข้ามาแทรกทำให้คุณมีปัญหาแต่ไพ่บอกถ้าคุณพยายามเนี่ยไอ้ไอ้ไอเดียที่คุณวางไว้หรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จฉะนั้นเออลุยนิดนึงนะลุยเพื่อประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับอย่าเพิ่งท้อซะก่อน แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมในส่วนของการเงินล่ะการเงินเนี่ยคุณช่วงนี้เออรู้สึกว่าอยากเหมือนไม่มองคนอื่นอ่ะพอคุณมองคนอื่นก็อยากมีเหมือนคนอื่นเขาอะฉะนั้นก็ เออให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเนาะถ้าอะไรที่มันเกินตัวไปคุณจะลำบากนะครับใช้เงินแต่พอประมาณแต่คุณรู้อยู่แล้วล่ะคุณมีเท่าไหร่คุณจะใช้เท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องรอจังหวะนิดนึงเนาะถ้าให้เดี๋ยวดวงการเงินมันขยับขึ้นในอีกประมาณช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณจะมีความสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับช่วงนี้ก็ใช้เออให้พอให้ให้ให้เราใช้เท่าที่ตัวเองมีไปก่อนละกันนะครับก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับชาวราศีธนูท่านใดหากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ